ใช่ สิ่ง ทุกครั้งรักท่องเที่ยวคอนเทนต์สวัสดีค่ะทุกคนเรากำลังจะไปซื้อส้มตำข้าวเที่ยงกันนะคะ ใช่
ด้วยรถมอเตอร์ไซค์
สิ่ง ค่ะใช่ด้วยรถมอไซค์ของอาจารย์เอหรืออาจารย์ทรงเกียรติของเรานั่นเองนะคะทุกคน ซิ่งซิ่งซิ่งกับเจเนล
พี่ว่าพี่มา พี่ว่านะ
อะไรนะคะ นี่เราจะไปซื้ออยู่ไหนคะ ซื้ออยู่ไหน
ไปซื้ออยู่ตรงข้ามกับวัดป่าอะไรสักอย่าง
ต้องเราจะไปซื้อวันนี้เราจะกินส้มตำนะคะวันนี้เราจะกินส้มตำกับ ข้าวเหนียวไก่ย่างไก่ทอด แล้วก็ปลา เรากำลังเดินไป ปลอดภัยไว้ก่อนเราต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งรักท่องเที่ยวนะคะ
มีหมวกกันน็อกให้แค่คนขับนะคะคนซ้อนไม่ต้องไม่เป็นไรก็ได้
ใช่คนซ้อนตำรวจไม่จับนะคะ
ว่าไม่มีไฟเลี้ยว กลัวเขาจะว่าเอา
รถเราก็ไม่มีไฟเลี้ยวนะคะเราจะเลี้ยวเราก็ต้อง
ร้านนี้ไหมใช่ร้านส้มตำไหม
ใช่หรือเปล่า เรามองไม่เห็นนะ
คิดว่าใช่น่าจะร้านนี้แหละ
ที่เราจะมาถึงร้านส้มตำแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะอันนี้กระเพาะปลาอ๋อนี่ร้านส้มตำ โอเคทุกคนเรามาถึง
ถึงแล้วนะคะทุกคน
ร้านส้มตำแล้วนะคะตอนนี้เรากำลัง จอดรถ ใช่เรา รถอาจารย์แบบว่าฉ่ำมาก <laughs> บรรยากาศตอนนี้ก็คือร้อนร้อนแบบร้อนมาก เจนิว
แต่ก็ เอา ตำปูปลาร้าตำแตงค่ะแล้วก็ มีตำหอยดองไหมคะแล้วก็ตำหอยดองค่ะเป็นสามตำ ใส่ถุงนะ
เราจะเดินไปดูอะไร
ไม่มี ใช่ค่ะ แถวนี้มีแบบว่าไก่ย่างกระดูกย่าง เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ
ทำไมคำถามคือทำไมพี่เนวไม่เอาหมวกกันน็อกไปรถ
กลัวหาย กลัวหายค่ะ
กลัวหายโอเค
หนูต้องถือสูงๆนิดนึงนะคะพี่สูง
เรา จะไป
หัวสั่น อ๋อนี่ไงไก่ย่าง แต่ว่าตังค์ได้มาเท่าไหร่นะดูก่อน ตังค์เท่าไหร่พอไหม
ว้าว
สี่ 10 80
ขอฝ่ายนี้10 บาทค่ะ ย่างใหม่ๆเลยค่ะ
เอาแบบนี้เนาะ
ใช่
มากเลย
นี่ได้มา
ก็นั่นแหละช่วยกัน
ดูไก่ เราซื้อ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ขับรถกลับ่ร้านกันนะคะทุกคน
นี เราได้ส้มตำ3 ถุงแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ย่างไก่ทอดไก่ย่างกับปลาย่างนะคะทุกคน
ว้า วเยอะเลย
เยอะมา กไปกินกันค่ะ
เดี๋ยวไปกินกันนะคะ ถึงร้านแล้ว
ใช่ ถึงร้านแล้วเราก็จะไปกินข้าวกันข้างในนะคะทุกคน
ไปกินกันต่อไปกันเลย